ฉะนั้นทีม Nouns ก็บอกจะอยู่ The Die ครับนะแบนไปก่อนนะมูต้าครับทั้งโพสสี่ทั้งโพส หนึ่งของด้านฝั่งกาเดเตอร์เล่นดีจัดนะ
Now the battle begins.
ลงล่างก็มาครับผมนี้สเปราครับไล่ต่อหรือเปล่าฮะ ฝั่งนี้ครับซัดลงไปซะเซเลรีครับเรียบร้อยครับ first blood มาก่อนครับกึนหน้าส่วนด้านฝั่งโทฟูจัดการนั่น เค วัน ไหมฮะเลนข้างไม่น่ามีอะไรมากครับตอนนี้พี่รัชเอาตายครับ first blood ไปแล้วครับผมขอเก็บสวยเก็บ kill นิดหนึ่งครับ เชนก็สาวในดอกสุดท้ายล่างนี้วับจออินลงมาผมนะโยอีกสองวิถึงจะทำการชูกุชิได้ไม่ได้ผมแล้วโดนหนืดย้ำๆซ้ำๆผม เหยียบนี่ครับซินเดอร์บริวลงไปฮะไม่รอดครับจังหวะนี้ แตกพ่ายกันไปผมบนนี้ครับก็มาบีบนั่นเอสต่อ เอสก็ กัชไปก่อนตายกันส่วนด้านล่างนี้ก็บีบมาต่อเซเลรียังไงกรุ๊ปอัพนกเข้ามาพายุพัดกับหลังไปเหยียบชุดแคปแล้วถอยกันหมู่ ยังครับผม นวลมันมันมากันคู่นี้แปดนาทีผ่านไปเงินหนึ่งตอนนี้เป็นด้านฝั่งเอิร์ธสเตรทครับตามติดด้วยครับแฮงโกเรีย เพิร์สคาวแปะลงแล้วก็บัตรเกเน็ตยับก็ต่อครับ หนืดกันมาครับ แล้วก็อิสราเอลบทผ่านไปทางฝั่งหมู่ครับเรียบร้อยโสเฟดป่าด้านฝั่งรีซิตบอสวนมาจังหวะนี้ครับชาโดเรียครับปิดราชิโอไปได้ครับผมและเยมสันว้ามาเปิดแมปพอดีครับให้สอยด้วยชาโดเรียแล้วตอนนี้โดนหนืดครับเพนิเทนใส่เข้าไปใส่ด้านโดของฝั่งนี่ฮะ เยมสันครับไม่รอดครับห้าต่อห้าครับตอนนี้ ไล่ตามมาต่อไปครับราเวทเหยียบมาครับเซอร์ไพรส์ครับเมทิโอลงย้ำต่อมีจากด้านหลังมาพร้อมทวิสเกตครับจังหวะนี้โซเฟดปาดเข้าไปทางด้านฝั่งเควันร่วงฮะ เกิร์สคาวแท็กลงไปที่รัชโย ยืนกอดป้อมไว้อยู่โรลิงกี้ก็มาจังหวะนี้ครับกดทางด้านฝั่งโอ้โหวินวอลพอดีครับไม่มีดีเทคชั่นครับป้อมครับผมแล้วเขามีไทม์แบบอยู่ครับก็เลยไม่กล้าบวกครับซัดเท่าไหร่ควินซ้อนมาจังหวะนี้ก็ใส่ด้านฝั่งมูมูเรียบร้อยไปครับ และเจอ เค วัน จนได้บอกอิสราเอลมาโซนเข้าไปชิลแคลบอลติดทางด้านฝั่งแฟนทอมเอมเบรช หนีพ้นหรือเปล่าโรลิงทันเดอร์ชนครับผมดาเมจปีนลงหรือเปล่า ซันเดอร์ก่อนเลยแล้วกันมาจังหวะนี้ โซนเข้าแทงเข้าไปบอกเส้นฝั่งยำสันแตกพ่ายฝั่งนี้พาร์มอสปินมาบทเดลโยฮะ เรียบร้อย
Bottom tower's about
อยู่หน้าตอนนี้จะขึ้นเป็นหน้าโดของ Heart of Terra ครับ อัดหัวใจครับเบรนไม่หัวใจครับเป็นเบสิกบิลของด้านเอิร์ธสปินแล้วโนริงเข้ามาก็ยิงตัดจังหวะนี้ครับ วางปาลงต่อครับทางด้านเทอร์ไรครับผมดิซิเบิลไปสองอีกสเวลครับเครื่องไว้ที่นั่นเอสเอสก็นี่ครับโดนเทอร์ไลท์ของซัดไม่ได้ราเวททันหรือเปล่าครับจังหวะไม่ค่อยดีครับเหลี่ยมไม่ค่อยได้ราเวทเหยียบมาแล้วโซบลายครับขึงสองมาเมจิโอลงสองจังหวะนี้ครับเอสเข้าไปสะบัดแอคเคิลแมสใส่ด้านฝั่งมูแล้วก็กาชปิดไปได้ผมโรริงเข้ามาจังหวะนี้ครับผมทางฝั่งควินไม่รอดผมเป็นเอสหนืดไว้แล้วก็อิสราเอลกดครับระเบิดใส่หน้านั่นฝั่งขึ้นหน้าแตกพ่ายเหมือนกันและนี่เซเลรีจะถอยถอยไม่ได้แล้วแต่ท่านเอสครับแทงสุดแทงสุดแทงสุดไม่เอาทรงหรือเปล่าท่านโทฟูครับรอวนสกิลอยู่ครับอิสราเอลทางฝั่งเควันไม่มีเมตาบอลก็อีกแปดวิใช้ได้ผมแล้วฝั่งยำสันวาวกลับทันหรือเปล่าวาวกลับทันอยู่ครับผมไม่โดนค้อนเมทิโอฮะ เปลี่ยนเป้าหมายก็สโมกมาที่ราชัวครับพึ่งทำการชูคุชิไปครับแต่ฝั่งนี้กลิ้งผิดเหลี่ยมนิดนึงเทเลไลท์ปามาดิสเบิลติดครับผมจังหวะนี้จะไซเลนทันหรือเปล่า ดาเมจยันทันไหมย้ำทันอยู่ครับเบสแลมเครื่องให้นั่นกึนหน้าไปเลยครับรีลิส
Dire's top tower is under
ใน สิบห้า นาทีนะครับผม อิงสเวลเปิดมาแล้วลาเวสใส่ต่อครับสตันย้ำอีกทีนึงครับไม่ได้ขยับแน่นอนครับเควันชุดใหญ่ฮะ เรียบร้อยกันไปไอเทมน่าจะมาส่งแล้วเป็นร่างตัวของแมนตันตายแล้วตอนนี้กลิ้งก็ยัดแล้วเชนนะต่อ เชนครับผมในโดนเคิร์สครับ ไม่กดฮิวครับยอมปล่อยๆดีกว่าเอาไว้ทีมไฟหน้าครับซินดี้บรูซครับซินดี้คลับดึงไว้ก่อน การส่งไปในวันนี้ครับ เมโทเปิดมาอีกทีครับใส่หนัก ทางด้านตัวของฝั่งครับหมูครับเรียบร้อยไปครับคิริสปีครับนั่นเอชฮะเปิดมาบิงไปลาเวทอิกซ์เวลย้ำต่อเมทีโอคอมโบแบบสวยงามหายไปเลยครับยำสันหมู
Tower is under
double kill ของโทฟูครับ ตีโลชานครับผมเหมือนทางด้านฝั่งทีมนาวส์ก็ไม่ได้ timing นะเขาก็เลยต้องปล่อยครับโลชาน เดี๋ยวไปกันบนบ้านดีกว่าไฮกาวก่อนครับไหนๆเทเลเบตก็ได้ฝั่งสกาเลีย
Nothing good happening to Radiant's middle
แต่การเดเตอร์ ก็เล่นละเอียดได้อีกท่าหนึ่งคือ ไปไขให้ทางด้านฝั่ง ที บี จ่าย Metamorph แล้วค่อยขึ้นบ้านต่ออีกรอบครับเพราะ Metamorph cooldown ค่อนข้างสูงครับ ใน play นี้
Do Radiant want their middle tower?
สมอยัดไปที่วีโร่ครับผม
Radiant's top tower.
แล้วก็อิงสเวลเข้ามาซัดต่อกดชาโดเรียมหลบครับผมแต่มิทิโอซัดคาชาโดเรียมอีกทีนึงครับเซลไลท์ป่ามาบอกทางด้านแพงโกกดทางด้านโรอัพครับหลบไปได้ครับเอาเรื่องครับควินและลีลิสครับแตกพ่ายกันไปตีบาร์แรกครับละลายอย่างรวดเร็วครับ กาดิเอเตอร์
Radiant's top tower is under attack.
แล้วคือมีเอจิสไงก็เลยกล้าเล่นครับฉะนั้นแพงโกเข้าชนเลยครับควินกัชมาแล้วอิกซ์เวลก็เปิดไปจากนี้ไพมอลสปริงครับผมส่งกันไว้ก่อนนะทางด้านฝั่งมูก็อาจจะโดนตีตายคาไพมอลสปริงเปล่าโดนเคลียร์ไพมอลสปริงอย่างไวแล้วก็แตกพ่ายครับ เรียบร้อยครับหมู ขึ้นป้ายก็ต่อตัดภาพมาอีกทีนะครับตัวต้องทูฮะ เป็นเกมที่ดีจริงๆแล้วตอนนี้ครับเปิดผ่านเข้ามาแล้วราเวทเหยียบไปแบบสวยๆงามๆผมเสียไปครับอีกหนึ่งครับผมทางด้านตัวของฝั่งขึ้นหน้าครับ แบบเบอร์เมสวางลงต่อทางด้านฝั่งควินว่าไงผมโดนยิงยับยับจัดกันเจวันแล้วตรงนี้ชีวการเปิดครับมาครับซัดครับผมกลางโดนกันครับเอสซันเดอร์ใส่ด้านฝั่งเอสไปเอสถอยได้เปล่าโดยที่ซ้อนถึงจับล็อกไว้แล้วสเปรายับกันต่ออีกทีหนึ่งแทงยับยับใส่ด้านฝั่งมูแล้วก็ยำสันเรียบร้อยแล้วครับท่านควินครับแทงแรงๆแล้วตอนนี้ก็สกาวแปะลงย้ำต่อทำอะไรต่อไม่ได้ครับรีลิสเจอทางด้านฝั่งราชัวก็โซนด้านหน้าไปเปิดเมทีโอเข้ามาจังหวะนี้ครับละลายบ้านของด้านฝั่งทีมนาวไปเป็นที่เรียบร้อยครับแตกไปสองทางครับตอนนี้ทีมนาว เข้ามาสมอล็อกไปที่ด้านฝั่งเทเลเบตเทเลเบตซันเดอร์ไปแล้วครับรีฟังชันเปิดโซนกันไว้เดินไม่ออกเจออิกซ์เวลแล้วก็นะครับโดนชนยับยาไปเรียบร้อยครับ เค วัน เค วัน มีบายแบ็กโอ้ส่วนนั้นฝั่งตัวของยามสันก็บายแบ็กมาเหมือนกันบริสวอลดักหน้ามาทำการไซเลนไฟนั่นพิลาชพิลาชเปียวซาหน้าบอกแล้วก็แตกพ่ายกันไปครับซาไปหน่อยแล้วลามไปถึงนั่นเอสเปล่าเอสได้เครื่องอิงสเวลมาฝั่งนี้กริมเมอร์บอกเครื่องไม่ได้ฝั่งขึ้นหน้าเหมือนกันครับยามสันแล้วเดินหน้าโจมตีธรรมดาใส่นะครับเตะฝากมาจังหวะนี้ลงที่นั่นหลวงแพงโกแพงโกไม่รอดเขาควินโซบลายจะคืนไว้ครับ และพยายามจะถอยก่อนครับจังหวะนี้หน้าตัวของ Gladiator ครับ ดันขวานะครับหรือว่าเลนล่างครับทีม Gladiator ดูซื้อเกิดกันอีกรอบฮะได้แค่เพียงไทเตอร์แล้วก็แพงโกฮะเชนก็ขาดเงินอยู่นิดหน่อย โรลลิ่งคิงมาจังหวะนี้ครับผมแล้วก็ยึดถึงเอาโพสไปเป็นจุดวาบินเข้ามาครับผมสมอตไว้ก็เตะฝากกันไว้ก่อนอีกทีหนึ่งชีวการเปิดมาพร้อมก็เครื่องอิงสเวลให้ทางด้านตัวของฝั่งไทยก็ยังไปต่อที่อยู่คาร์เจลบอกดิสเบิลมาจังหวะนี้โรลลิ่งมาสะดุดไว้และโซบายขึงคู่มาครับต่อดับเบิลสเลนมาอีกเหมือนกันเอซี่รับเต็มกับรับดาเมจทุกอย่างครับตอนนี้ ทางด้านตัวของรัชเชลก็เข้ามาครับผมเคสแต็กตรงนี้ครับสแต็กไว้อยู่นานมากครับผม เดี๋ยวรอเข้ากันอีกครั้งอ้าวควินครับผมไหลมาทีนี้ผิดเหลี่ยมนิดนึงครับโดนดักฆ่าครับอ้าวไม่มี buyback ซะด้วยครับได้หายใจหายคออีกหนึ่งนาทีครับทางด้านฝั่งทีมนาว สองนาทีครับโรชานเกิดครับได้ลุ้นกันแน่นอนครับพี่ชาย ด้านของฝั่งนี้บวกกันแล้วครับเอตอนที่จับล็อกไว้แล้วก็พยายามจะบี้เชนย้ำต่อโรลลิ่งทันเดอร์มุมแคบนี่มุมอร่อยครับด้านฝั่งควินแหละครับโรลาเวทมาจังหวะนี้ใส่เต็มครับผมเรียบร้อยก็ขึ้นหน้าแล้วตรงนี้ก็ไล่มาครับเอสโรยสวอมลงไปยิงเข้าไปเซนบูบูไพวอลสปรินได้ย้ำต่อเทเลเบตเมตาบอมกับคำในไฮกาวบีและดูนเฮสด้วยยิงยับยับแต่นั่นราโชเข้ามาคายและซันเดอร์ใส่ราโชไปทำแบบดึงเลือดคืนย้ำต่อด้วยความต่างของไอเทมนั้นจังหวะนี้ครับผมได้เปิดก่อนต้องได้เปรียบครับลีลิสกับบูตายซื้อเกิดมาครับนั่นกุนหน้ายังไงต่อดีครับผมแจมสันถอยยิงถอยยิงไปเทเลเบตครับบีเคบีหมดไปแล้วแล้วก็แน่นอนไม่รอดครับผมโดนบทไปในเพลงนี้ ไล่ตามมาต่อที่ฝั่งยามสันควินยังมองเห็นอยู่สองเจ้าแทงก็มาไม่โดนสไลด์ออกไปโดนทางด้านฝั่งดิเบตหนืดไปครับสมอครับขึงมาแบบเต็มๆแอคสแมทแล้วก็เมทีโอครับเปิดครับแมปเข้าไปโซนเครื่องแทงปิดไปได้ผมควิน ทีมไวครับทีมนาว โลชานชีสครับขอบชีส สบายใจ ผมว่าเอิร์ธสวินเนี่ยตอนแรกแก๊งได้ดีนะแต่ว่าพอจังหวะผ่อน timing ไปเพื่อนไม่ได้ join gank ด้วยอีกครั้งเนี่ย จะเป็นท่านบิวมาสเตอร์นี่โดนซะส่วนใหญ่นะแล้วก็เนเพจเนี่ยไม่กระเตื้องครับ หน้าผมนูนก็ไงฮะ โบยสวอมกันก่อนแล้วลาเวทเหยียบมากับโรลลิ่งครับทันเดอร์มาปลดไปเซมูชนยับยับของทางฝั่งรีสก็แตกพ่ายบอกดับเบิลคิวของนั่นเอสไปฮะ สปเกิลแทงมาเซนฝั่ง เค วัน เค วัน ไงต่อจะถอยหรือเปล่าเหนืออินบิดลงไว้ครับ กดแยกล่างล้างครับผมสโลไว้ก่อนจังหวะนี้ อิงสเวเกอร์มา ยังไงดีฝั่งนี้ดูสปราวใส่นั่นรัชโชครับซันเดอร์ไปแล้วแล้วทำแล้วครับคือเลือดกลับมาเหมือนกันครับรัชโชไซเลนเปิดมาบอกท่านขึ้นหน้าแจกไปลักไก่แล้วกิ้งหนีกิ้งหนีไม่ได้ครับ ไม่มี บี เค บี ซะด้วยครับที่จะโรเตทออกครับ จี จี คอดีกว่าครับเกินใจจะอดทนครับเกินจะรับไหวและเป็นเกมแรกครับผมของหน้าตัวของฝั่งทีมกาลิเตอร์ครับได้ไปนำไปก่อนในซีรีส์นี้ หนึ่งศูนย์ ครับ ว้าว จีจานไหมล่ะพี่ชาย ของฝั่ง รายการการถ่ายทอดสดครับผม Nouns ครับผมประธานทางด้าน Gladiator
It's on now, Jex. Hope you enjoy the show.
เค วัน เชิงแบบขั้นสุดครับผมแล้วก็ปั๊ม Water Rune ไปแล้วถอยครับโดน tower ยิงไปสองทีครับ control Water Rune ได้อีกหรือเปล่าฮะด้านของฝั่งมูครับผม first blood เซเซเลรีครับหลังจากบี้มานานครับ แอบเขย่ายามีโทฟูซ้อนก็มาครับเอซิสเปรย์วางลงไว้แล้วก็แก๊งปลาหินสั้นต่ออาวารัสเปิดมาปิด damage ลงจนได้ครับ แอบ warp in ลงนะตรงนี้ทางด้านฝั่งโทฟูครับแล้วก็เดี๋ยวค่อย Twin Gate กลับอีกทีหนึ่งทางด้านฝั่งกริมส่งได้สอย skill หนึ่งเอาแท็กนี่เปิดมาครับใส่นั่นฝั่งโทฟูแล้วโดนครับโซโลปลายครับชาร์จอิลูมิเนตมาเวฟอัดเข้าไป อุ้ย ด้วยความว่ามันเลือดเยอะนะไทนี่แล้วตอนนี้ก็ควินก็มาครับพิวเสริมยังต่อโซโลปลายแล้วเวฟอีกทีหนึ่งไม่แตกครับ ฮิวซาบมาครับจังหวะนี้ทางด้านฝั่งกึนหน้าครับ ดาโนของเอสครับผมก็ตบครับผมเควันไปครับด้วยพลัง แห่งลูกแก้วครับ
Radiant's getting friendly with Dire's bottom tower.
ลูกแก้วพิษแทบจะไม่ใช้เลยครับยังไม่รู้ timing ในการเดิน objective สักเท่าไหร่ ไอชาร์ดเปิดมาผมแล้วก็ฮิวอาจจะต่อ กดแบทจูๆก็อาจจะไปไวขึ้นนะยอมมอบดีกว่าครับควิน บีมาสามอย่างเงี้ยไม่ไหว ฝั่งนี้ขึ้นมาเอาร้านครับผมแล้วก็ดีดไปที่ด้านฝั่งลูกหมีตบติดรูทหรือเปล่า ไม่ติดวางดักไว้แต่ก็ยังครับโดนเกี่ยวลงได้อิสราเอลก็พยายามจะหนีไหมเอ่ย โดนหนืดจากด้านโอของนี่ครับ ดิฟิซอลเบดครับ ไล่ตบยกต่อไอชาดเบียดมาแต่ลูกหมีตบหนึ่งทีตบ
Radiant.
ตบไม่ติดรูทอีกทีหนึ่ง ติดลาครับเรียบร้อยครับเข้าข้อไปครับแตกพ่ายของทางด้านฝั่งยามสัน
Radiant's middle tower.
ไม่รอดครับตอนนี้และเข้า condition การแพ็กเกมครับของด้านฝั่งกาดีเตอร์ครับ โลนดริดดัสเซลแล้วก็เชนนะ
Do Radiant want their middle?
อย่างน้อยก็ได้ถึงแล้วสะท้อนคีย์ผมแล้วตรงนี้ว่าไงครับโทโฟโดนสเปกเตอร์โดดมาชาโดเซครับตามคาดไปครับเรียบร้อยนี่ครับสิ่งที่ด้านฝั่งทีมนาวหวังเอาไว้ครับ
Radiant are scanning for enemies.
เข้าทวินสเกตมาตรงนี้ ทอดไปกันมาผมตบยับไปครับเอาร้านเปิดยับต่อ ด้านนี้ซูวอลก็ชนก็ไปอีกทีครับผมใส่ด้านโดของฝั่งเอสครับเอฟเรียบร้อยครับ โทฟูถอยมาก็ขยับย้ำอีกทีหนึ่ง ฝั่งนี้โทฟูโดนบี้ครับมาแล้วชาโดสเต็ปของสเปกเตอร์พร้อมผองเพื่อนแพ็กกันหน่อยครับขอดึงทางด้านฮิลลิ่งโลตัสก่อนตายแล้วกันนะโทฟูใช้เซนทอร์ช่วยเหยียบครับผมทำซีซีต่อเซเลริ ไหลมาขึ้นหน้าครับ ดึงมาบอกสโลปลายได้สโลบอลไปที่เซเลริเซเลริว่างฮะ โดนบอลพันต่อยเซตอัพมาเรียบร้อยครับแพ็คคืนกันบ้างครับผม อย่าปล่อยให้ทางฝั่งตรงข้ามลอยหน่อยอย่าเผลอเลยทีเดียว และตรงนี้ครับเกิดรวบใส่กำแพงมาผมชาโดสเต็ปไปรวบย้ำต่ออีกหนึ่งฮะโดดกลับดีกว่าสเปกเตอร์ครับ damage ไม่พอแล้วเดี๋ยวขากลับมันกลับไม่ได้ฮะ เอาละครับขึ้นบ้านเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเกมมันต้องเร็วฮะ เร็วจะจัดครับผม ได้ hero pack ตีบ้านนะครับใครล่ะจะอดใจไหวฮะ ไบดิ้งไล่ผลักออกไปครับขึ้นหน้าแล้วก็อิลูมิเนตเวฟไล่ไปโซเฟครับซัดมาที่นั่นควินต่อฮะ กดแบทจูไปครับผมซัดอีกที มีเครื่องผมอาจจะต้องถอยก่อนไอชาร์ดเกี่ยวมาได้แต่วันนี้ก็ระวังวอลริก้าแล้วต่อครับมีอิลูชันดักไว้อยู่แล้วออคิวเปิดมาเลือดเด้งเป็นข้อครับผมเกรฟเครื่องให้หน้าตัวของฝั่งเนี่ยลูกหมีกันไปครับผมแล้วซัดลงต่อสกินหน้าผมโดนท่านโทฟูล้วงไปครับ อาวาลานทอสครับผม โยนกลับมาครับพี่ราเชลครับมีครับ เบ่งกล้ามใส่หน้ากันต่อครับผมแล้วก็โซนออกไปตีหน้าโดของฝั่งทาวเวอร์แล้วก็บาแรกเหรอฮะจริงๆ damage มาจากลูกหมีครับผมในการตีแมลงแล้วตบย้ำมาต่ออีกทีครับดีดเข้ามาก็โทฟูป้อนแบบเน้นๆไปครับจังหวะนี้โซฟลายจะขึ้นหรือเปล่าเคลือบเกรฟลูกหมีแล้วได้ดีครับควิน โอ้โหปิดไม่ลงครับจังหวะนี้นาวนาวต้องถอยกับพี่ราชิโอมาเบ่งก้าวใส่หน้าเขย่ายาซัดหน้าบ่อไปสยามสันครับ เอาเลยครับเกมเร็วครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงครับทางด้านฝั่งกาเดเตอร์ขอนอนไวครับวันนี้ ยังไงครับบาแรกไปอย่างว่องครับผม ในเกมนี้แล้วตัดคลิปยาวๆครับดาลโย ลาตรงนี้ก็ยาวยารออยู่ด้านข้างครับผมดีดมาครับจังหวะนี้ติดลากติดรูด้วยครับเควันเดินไม่ออกแล้วก็นี่ครับโดนทั้งพอยซันทัชโดนทุกอย่างซัดลงต่อที่ฝั่งมูมูครับยังไงต่อดีไม่รอดบอสโนบอลพยายามจะ save save ก็ไม่ไหวครับรวบตึงไปก่อนตายรีลิสก็โดนครับควักต่อครับเรียบร้อยไปเลยฮะ เกมเร็วเนี่ยกาเดเตอร์ ทำไม โดนทูทำกับเราแบบนี้มาไม่แบกครับมาแสงไม่แบกครับตอนนี้สเปกเตอร์โดดมาครับเก็บง่ายๆครับสังด้านไทนี่สโนบอลเปิดครับซาเวรอก็ดึงกันไว้ โอบล้อมเซนมีครับฝั่งด้านคุยครับลงมาพร้อมด้วยเบเบตและสเปกเตอร์ขากลับไม่มีครับผมล่างปลอมหายไปก่อนเรียบร้อยครับสเปกเตอร์แรกไทนี่ไม่ก็ดีแล้วฝั่งราชิวครับเอาเรเดียนเผาครับ เดินครับแล้วก็ควักไปใส่ลิลิตปล่อยซิมแล้วก็ละลายไปครับ double kill นั่นควินไปเลยไง โอ้โห gosh โบนัส building damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วอิสราเอลมาก็เจออวาลันไปแล้วทอสดีดครับมาช่วยนั่นฝั่งเอชไปครับพ่อหมีครับรวบใส่กำแพงแบบนี้อิลูมิเนตเวฟไปแต่อ้อคิวก็โซนกันไว้ด้านนี้ครับหมีตบเจ็บยาบอสไลด์หลบออกไปได้บอบีเคบีเปิดไปก่อนของควินควินกับแบทจูๆซัดต่อครับคิวอัดเข้าไปใส่ฝั่งลิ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 ละลายครับผมจังหวะนี้นั่นฝั่งไรเชียวครับผมบีเคบีก็ถอยเหมือนกันแล้วทีนี้หมีเข้าไปต่อเส้นไปนั่นเควันครับผมตอนนี้ครับไล่อิลูชันผมต้องเคลียร์ไว้ก่อนครับทางด้านทีมกาเดเตอร์ลูกหมีครับผมตีนั่นบาแตกแตกกันไปดีดนั่นสเปกเตอร์กับมาเควันละลายเรียบร้อยครับไม่มี buyback ครับ ตบทะลุ backdoor position แบบง่ายได้ครับทางด้านตัวของโรดูอิตแล้วก็อาเคมิดทีนี้ไล่ต่อตบติดลูนมาจังหวะนี้ครับไม่รอครับเดินไม่ออกครับปูนดึงก็ปาซันลงต่อใส่ด้านตัวของฝั่งขึ้นหน้าขึ้นหน้ามาแสงก็แตกพ่ายกันไปอีกหนึ่งครับซื้อเกิดมาครับขึ้นหน้าด้านนี้ครับควินครับผมซัดกันต่ออีกทีนึงครับไล่กับเพื่อนไทนี่ไทนี่ดีดเข้ามาป้อนครับยำสันครับผมกดเทิร์นพลิกโผล่ออกไปก่อนนั่นเอง แล้วทำการตีนั่น barrack ย้ำอีกครั้งครับผมละลายไป mega creep เรียบร้อย ยี่สิบสี่ นาทีเกมไววันนี้ของด้านฝั่งกาดิเอเตอร์คว้าไว้อยู่ในมือ mega creep เข้ามาดีแล้วป้อนย้ำต่อแล้วได้ไปกันไปและ จี จี คอเป็นทางฝั่งทีมกาดิเอเตอร์ได้ไปต่อครับ ในสายล่างรอบที่สี่ครับผมส่วนนั้นทีมนาวส์ตกรอบเป็นทีมแรกอย่างรวดเร็วในค่ำคืนนี้ โอ้โห ในพี่ควินไม่เคลือบให้ท่านชโยซะหน่อยครับ อุตส่าห์ได้บอฮะ เจอหลอกล่อลอกซื้อกันไป หยอกกันนิดหนึ่งนะกาดิเอเตอร์ครับ victory ครับ ทำไมไม่แบนแดดเซลวลีนี้ครับฮิตฮอตอยู่ในหัวร้ายกาจกันเกินไปครับผม ไปอย่างไวก็น่าจะช็อกอยู่ฮะทางด้านฝั่งทีมนาวครับอุตส่าห์มาดีครับ ในช่วงเขาเรียกว่าทั้งตลอดฮะดีขึ้นเรื่อยๆ เป็น underdog เป็นทีมมามืดครับผมเอ้ยพี่ราชิโอแกบอกเอ้ยสุดยอดไปเพื่อน แต่ว่ากาดิเอเตอร์ครับสตาร์ทมาไม่ดีใน group stage ครับ แต่นั่นแหละครับ เติบโตขึ้นเรื่อยๆฮะใน seeding decider แล้วก็มาต่อที่เพลย์ออฟกาดิเอเตอร์เจอทารอนปลุกพลังเขาให้พี่แกกลับมาโดยสมบูรณ์หรือเปล่าครับ อาจจะต้องรอวัดเกมต่อเกมจริงๆครับ เพราะว่าเขาพลาดไม่ได้ครับอยู่ในสายล่างครับ สุดใจจริงๆครับกาดิเอเตอร์ไร้ที่ติครับในการแพ็กเกมไว